สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อความเสี่ยงประเภทต่างๆ ในที่ทำงานกันนะครับ พอดีเรามีเอกสารที่น่าสนใจมากชื่อ ประเภทความเสี่ยงและนวัตกรรมจัดการในสถานประกอบการมาเป็นแนวทางครับ มีประโยคนึงในเอกสารผมว่าน่าสนใจดีนะ ที่เขาบอกว่า ความเสี่ยงคือเงา ความรู้คือแสง
อืม ค่ะ
มันเหมือนกับว่า เออ เราต้องเห็นต้องเข้าใจความเสี่ยงก่อน ถึงจะจัดการมาได้ถูกจุดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การจัดการความเสี่ยงมันต้องเริ่มจากตรงนั้นจริง ๆ ค่ะ คือต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังเจอกับอะไร
งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูนะครับ ว่ามีประเภทความเสี่ยงหลักๆ อะไรบ้าง แล้วภาพรวมการจัดการมันเป็นยังไงให้มันเอ่อเข้าใจง่าย ๆ กัน ในเอกสารนี้เขาจัดกลุ่มไว้ เจ็ด ประเภทหลักๆ เลย ตามมาตรฐานสากล พวก ไอ เอส โอ สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ ไอ แอล โอ อะครับ
ค่ะ หลักๆ ก็จะมีกายภาพ อย่างเสียงดัง ความร้อน สารเคมี ชีวภาพ พวกเชื้อโรคต่าง
ครับ แล้วก็มีการยศาสตร์ พวกท่าทางการทำงานยกของหนักอะไรแบบนี้
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีจิตใจสังคม ความเครียด ความกดดันในการทำงาน อันนี้ก็สำคัญมากนะคะ
อืม อันนี้น่าสนใจครับ เหมือนช่วงหลังๆ คนพูดถึงเยอะขึ้น แต่บางทีก็อาจจะมองข้ามไปเนอะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีเรื่องระบบ กระบวนการขั้นตอนการทำงานที่ผิดพลาด แล้วก็เอ่อเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ ใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
ครบเลยนะครับ เจ็ดอย่าง
ค่ะ การที่เราแยกแยะแบบนี้ได้เนี่ยมันสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเอ่อแต่ละประเภทมันก็ต้องการวิธีป้องกันควบคุมที่มันต่างกันไปนะคะ
จริงด้วยครับ
เหมือนที่ในเอกสารเขาเปรียบเปรยไว้ว่า ภัยเงียบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันอาจจะไม่ใช่แค่ฝุ่นหรือสารเคมีที่เรามองไม่เห็นแล้วนะคะ
อืม
แต่อาจจะเป็นความล้มเหลวของระบบงานที่เราไม่ได้สังเกตเห็นมันมากกว่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงเหมือนกันค่ะ
พอเรารู้ประเภทแล้ว มีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เราเห็นภาพความเสี่ยงพวกนี้ในที่ทำงานจริง ๆ บ้างครับ ในเอกสารแนะนำอะไรไว้บ้าง
มีเครื่องมือพื้นฐาน แต่ว่ามีประโยชน์มากเลยนะคะ เรียกว่า risk mapping หรือการทำแผนผังความเสี่ยงค่ะ
อ๋อ ที่เป็นแผนผังโรงงานแล้วก็ชี้จุดเสี่ยง
ภาพแผนผังโรงงานนะคะ แล้วเราก็ระบุไปเลยว่าเออพื้นที่ตรงนี้มีความเสี่ยงอะไรเด่นๆ เช่น โซนผสมสารเคมีก็เสี่ยงรั่วไหลรุนแรง
ครับ
หรือโซนตักโลหะก็อาจจะเสี่ยงเรื่องเสียงดังสะเก็ดไฟอะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราเห็นภาพรวมชัดเจนเลยว่าต้องโฟกัสตรงไหนเป็นพิเศษ
เข้าใจง่ายดีครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยต่อยอดด้วยนะคะ อย่างในเอกสารพูดถึงเอ่อ Heat Map เอ ไอ ค่ะ
เอ ไอ เลยเหรอครับ น่าสนใจมันทำงานยังไงครับ
ค่ะ มันใช้ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเลยค่ะ ทั้งความถี่ ทั้งผลกระทบของอุบัติการณ์หรือความเสี่ยงต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นหรือที่ประเมินไว้
อือหือ
แล้วมันก็จะสร้างเป็นภาพออกมาเลย เป็น heat map เป็นโซนสีสีแดงๆส้มๆ ให้เห็นเลยว่า ตรงไหนคือจุดเสี่ยงสูงหรือ hotspot ค่ะ
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ มันก็ช่วยให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นสิครับ ว่าต้องไปจัดการตรงไหนก่อน
ใช่ค่ะ แล้วมันยังเอาไปวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลอื่นได้ด้วยนะคะ เช่น ข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยง หรือที่เรียกว่า บี บี เอส Behavior Based Safety นะคะ
อ๋อ บี บี เอส ที่เน้นสังเกตพฤติกรรมคนทำงาน
ใช่ค่ะ เอาข้อมูลพวกนี้มาดูร่วมกัน ก็จะยิ่งเข้าใจปัญหา และหาวิธีแก้ไขได้ตรงจุดมากขึ้น
ทีนี้พอเรามีเครื่องมือมีวิธีจัดการแล้ว เรื่องพวกนี้มันจบแค่ในองค์กร หรือว่ามันเชื่อมโยงไปถึงภาพที่ใหญ่กว่านั้นด้วยครับ
โอ้ เชื่อมโยงแน่นอนค่ะ การจัดการความปลอดภัยและอาชีวนามัยที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องภายในนะคะ มันเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดด้วย อย่างพรบความปลอดภัย เอ็ก ที โอ ของไทยเราเอง
ครับ
แล้วมันก็ยังสอดคล้องกับมาตรฐานสากลด้วยค่ะ อย่างมาตรฐานรายงานความยั่งยืน จี อาร์ ไอ สี่ศูนย์สาม เนี่ย ก็พูดถึงเรื่องอาชีวนามัยและความปลอดภัยโดยตรงเลย
อืม
หรือแม้แต่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ข้อ แปดจุดแปด ก็เน้นเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัย มั่นคงให้กับทุกคนค่ะ
แสดงว่ามันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบต่อพนักงานต่อสังคมในวงกว้างเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำตามกฎ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
ผมเจอคำพูดหนึ่งในเอกสารที่เอ่อสะดุดใจเหมือนกันครับ เขาบอกว่า the most dangerous risk is the one we choose to ignore.
อืม ใช่เลยค่ะ คมมาก
ความเสี่ยงที่อันตรายสุด คืออันที่เราเลือกจะมองข้ามมันไปเอง
ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย มันเหมือนกับหลักคิดที่ว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งก็ปลอดภัยร้อยครั้งนั่นแหละค่ะ
ครับ
ในเรื่องความเสี่ยงก็เหมือนกัน คือเราต้องตระหนักรู้ ต้องประเมิน ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ แม้ว่าจะยังไม่เห็นอันตรายชัดๆ ตรงหน้าก็ตาม
การวางแผนป้องกันล่วงหน้าคือหัวใจสำคัญ
ใช่ค่ะ การเพิกเฉย หรือการแบบว่าไม่ใส่ใจเนี่ยแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ ๆ ได้เลย
ครับ ฟังดูแล้วสรุปจากการคุยกันวันนี้เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่า การรู้จักการเข้าใจประเภทความเสี่ยงต่างๆ ให้ถ่องแท้ ไม่ว่าจะเป็นอันที่เห็นง่าย ๆ หรือผู้ภัยเงียบเนี่ย
ค่ะ
มันคือจุดเริ่มต้นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดจริง ๆ นะครับ ในการจะบริหารจัดการให้ที่ทำงานเราปลอดภัย
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากจริง ๆ แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงค่ะ คือถึงแม้ว่าสมัยนี้เราจะมีเทคโนโลยีดีๆ อย่าง เอ ไอ เข้ามาช่วยให้เรามองเห็น วิเคราะห์ประเมินความเสี่ยงได้ดีขึ้น แม่นยำขึ้นก็จริงนะคะ
ครับ แต่ว่าไอ้ความท้าทายจากความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็น หรืออาจจะเกิดจากเอ่อการที่เราเลือกที่จะเพิกเฉย อย่างนี้เมื่อกี้เราคุยกันนะคะ
อืม
ความเสี่ยงแบบนั้นมันไม่เคยหายไปไหนนะคะ เพราะฉะนั้นการตระหนักรู้ การวางกลยุทธ์ และก็การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันยังจำเป็นเสมอค่ะ
ครับผม
เหมือนคำที่เขาว่าไว้ค่ะ แม้ไม่เห็นภัยก็ต้องวางกลยุทธ์ไว้ก่อนค่ะ